ครับช่วงนี้เราจะไปเกาะติดความเคลื่อนไหวล่าสุดที่วัดพระธรรมกายนะครับหลังจากที่ช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาค่อนข้างจะตึงเครียดเพราะว่าก็มีการคาดการณ์ว่าอาจจะมีการนำกำลังเจ้าหน้าที่เข้าไปภายในวัดพระธรรมกายในช่วงเช้าวันนี้บรรยากาศล่าสุดนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับความเคลื่อนไหวที่วัดพระธรรมกายเราจะไปติดตามจากคุณวรารัตนชัยพัฒน์คุณเจริญผู้สื่อข่าวของ New TV ที่เกาะติดสถานการณ์อยู่ที่นั่นครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
คุณ
สวัสดีค่ะ คุณรัฐวุฒิคุณกิติมาคะ
ครับ
ค่ะคุณวรารัตนะตอนนี้อยู่ที่บริเวณไหนคะ
ค่ะ ตรงนี้อยู่จุดที่ดิฉันยืนอยู่นะคะ ก็จะเป็นในบริเวณประตู7ของวัดพระธรรมกายค่ะ
ค่ะ
ค่ะในช่วง บรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ จากที่ดิฉันได้ขับรถตระเวนดูโดยรอบวัดนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่3แล้วค่ะสำหรับกระแสข่าวนะคะ ที่ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษจะเข้ามาค้นวัดพระธรรมกายนะคะ แต่ว่าในขณะนี้เนี่ยก็พบว่าบรรยากาศโดยรอบบริเวณประตูต่างๆนะคะ
ครับ
ก็ยังเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ ยังไม่มีความเคลื่อนไหวหรือสิ่งผิดปกติแต่อย่างใดเลยนะคะโดยดิฉันขอนะคะไล่ไปยังที่บริเวณประตูหลักๆก่อนนะคะ อย่างเช่นบริเวณประตู5ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ยังคงมีศิษยานุศิษย์นะคะ เดินทางเข้าไปภายในผ่านจุดลงทะเบียนอย่างเข้มงวดเช่นเดียวกับเมื่อวานนี้ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งบางส่วนนั้นก็ได้มีการนั่งสวดมนต์นะคะ บริเวณด้านหน้าประตูภายในแผงเหล็กที่กั้นเป็นแนวยาวเช่นเดิมนะคะ
ค่ะ
ส่วนฝั่งที่ประตู6ค่ะ ซึ่งอยู่บริเวณฝั่งตรงข้ามกับประตู5นะคะ ก็ได้มีพระสงฆ์ค่ะจำนวนหนึ่งนั่งสวดมนต์อยู่บน ด้านหน้านะคะ ของประตูวัดค่ะส่วนอีก
ค่ะ
อืมครับ
ฝั่งนะคะ ก็ยังคงเปิดให้รถของศิษยานุศิษย์เข้าออกได้ท่ามกลางการตรวจสอบที่เข้มงวดนะคะ โดยจะต้องมีการลดกระจกเพื่อที่จะสอบถามนะคะ แต่ไม่ทราบอย่างแน่ชัดค่ะว่ามีการตรวจดูสิ่งอื่นด้วยหรือไม่
ค่ะอือฮึ
อืมครับ
เราไปตามต่อนะคะ กันที่บริเวณของประตู4ค่ะ
ค่ะ
ที่เมื่อวานนี้ทางกรมธนารักษ์จังหวัดปทุมธานีและตำรวจนะคะ ได้เข้าไปตรวจสอบหลังได้รับรายงานว่ามีสิ่งกีดขวาง แล้วก็การตั้งสะพานที่ผิดเงื่อนไขการใช้งาน พบว่าที่บริเวณประตู4วันนี้นะคะ มีการนำบอร์ดพลาสติกสีน้ำเงิน มาปิดทับรูประตูไว้นะคะ เพื่อไม่ให้เห็นด้านใน ขณะที่บนสะพานก็ได้นำแถบสแลนสีดำออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
รวมถึงรถยนต์2คันค่ะ ที่ก่อนหน้านี้เคยจอดนิ่งไว้ ก็ได้นำออกไปแล้วด้วยเช่นเดียวกัน แต่ยังคงมีลูกศิษย์นะคะของวัดสวมผ้าปิดปากใส่แว่นแล้วก็ใส่หมวกมิดชิดเฝ้าสังเกตการอยู่ด้านบน รวมถึงคอยถ่ายภาพสื่อมวลชนนะคะ ที่มาบันทึกภาพในบริเวณนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ
ครับครับ
แล้วก็จุดที่ดิฉันยืนอยู่นะคะ ที่ได้กล่าวไปเมื่อช่วงต้นนะคะ ว่าอยู่ที่บริเวณหน้าประตู7ซึ่งก็พบว่ายังมีการเข้าออกนะคะของรถอยู่ด้วยเช่นเดิมนะคะ แต่ว่ายังคงมีการปิดประตู1ฝั่งนะคะ แล้วก็ใช้ได้เพียงอีก1ฝั่งเท่านั้นโดยไม่อนุญาตให้ทางสื่อเข้าไปเก็บภาพเหมือนเช่นเดิมค่ะ
อืม
รถที่จะเข้าไปได้เนี่ยค่ะมีตราสัญลักษณ์หรือมีอะไรบอกไหมคะว่าจะเป็นสิ่งที่สามารถผ่านเข้าไปได้คือรปภ.สามารถอนุญาตให้ผ่านไปได้มีสัญลักษณ์อะไรเป็นตัวบอกไหมคะ
จากที่ดิฉันได้เฝ้าดูนะคะ ก็พบว่ารถที่จะเข้าไปอะค่ะ
ค่ะ
ก็พบว่าไม่ได้มีการติดสติกเกอร์ หรือว่าสิ่งไหนที่แสดงให้เห็นนะคะ ว่าเป็นทางสิทธิ์ของวัด แต่ว่าเมื่อที่จะจอดอยู่ตรงข้างหน้าประตูค่ะ จะมีทางพนักงานรักษาความปลอดภัยนะคะ เดินเข้ามาแล้วก็ขอให้ลดกระจกลงค่ะ แล้วก็จะมีการพูดคุยอยู่สักระยะหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ถึงจะให้รถเนี่ยสามารถผ่านเข้าไปทางภายในของวัดได้อะค่ะ แต่ว่าทางส่วนของดิฉันเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ยินเสียงนะคะ
ครับ
ว่าเขามีการสอบถามหรือว่าพูดคุยในเรื่องของส่วนไหนบ้าง เพราะว่าเสียงเขาค่อนข้างจะเบาค่ะ แล้ว ส่วนตัวของดิฉันเองค่ะ อยู่เฝ้ามองได้แค่บริเวณไกลๆอะค่ะ เพราะว่าจะมีรั้วทับอีกชั้นหนึ่งค่ะ
อ๋อกันสื่อ
ครับ ถ้าผู้สื่อข่าวจะเข้าไปใกล้ๆเนี่ยเขาไม่ให้เข้าหรือว่ายังไงครับบริเวณประตู7
ค่ะก็คือถ้าเราจะเข้าไปในบริเวณของรั้วที่เรากั้นไว้ค่ะ เขาจะเดินออกมาห้ามเลยค่ะ ว่าไม่สามารถที่จะให้เข้าไปยังจุดนั้นได้ค่ะ จะต้องมีการแค่ซูมกล้องเข้าไปเฉยๆจึงไม่สามารถที่จะฟังเสียงหรือว่า รู้สิ่งที่เขาพูดคุยกันอยู่ได้ค่ะ ว่าจะพูดคุยในเรื่องของอะไรยังไงบ้างอะค่ะ
วันนี้ทางธรรมกายเองเนี่ยมีนัดจะแถลงหรือว่าจะมีท่าทีอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ครับ
ค่ะจากการที่สอบถามทางวัดพระธรรมกายในเบื้องต้นนะคะ ขณะนี้พบว่ายังไม่มีการให้แถลงกับสื่อมวลชนในเรื่องประเด็นอื่นๆอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ ซึ่งขณะนี้ค่ะทางสื่อมวลชนก็พยายามจะ ติดต่อไปยังทางวัดนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนถึงการที่จะออกมาพูดคุยกับสื่อมวลชนค่ะ
ครับ
แล้วทางเจ้าหน้าที่ตำรวจล่ะคะวันนี้เพิ่มกำลังไหมคะหลังจากที่เมื่อคืนมีข่าวว่าจะเข้าปฏิบัติการช่วงเช้าตรู่หรือเปล่ากำลังเท่าเดิมหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ จากที่เมื่อสักครู่นะคะ ทางกลุ่มของดิฉันเองเนี่ยก่อนที่จะมายืนรายงานสดตรงบริเวณหน้าประตู7นะคะ ก็ได้วนไปดูที่สถานีตำรวจภูธรคลองหลวงนะคะซึ่งเป็นจุดที่อยู่บริเวณฝั่งตรงข้ามกับประตู7ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็พบว่ายังไม่มีความเคลื่อนไหวในส่วนของกำลัง ตำรวจนะคะ ที่คาดการณ์กันว่าจะมีการเดินทางเข้ามากันนะคะ แล้วซึ่งณขณะนี้ค่ะมีเพียงสื่อมวลชนเท่านั้นเองนะคะ ที่ได้มีการปักหลักเพื่อที่จะรอดูความเคลื่อนไหวค่ะ ว่าจะมีการเข้าออกของรถ ตำรวจหรือว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษในส่วนไหนบ้างอะค่ะ
ค่ะ
ครับคุณวรารัตนาเช้าวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมารถที่วิ่งเข้าไปภายในวัดพระธรรมกายเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นรถอะไรครับรถส่วนบุคคลจะเป็นรถตู้โดยสารหรือว่ายังไงฮะ
มีหลายรูปแบบเลยค่ะ ทั้งเป็นรถยนต์ส่วนตัวแล้วก็รถตู้นะคะ ซึ่งก็จะมีการเข้าออกอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะแต่ส่วนใหญ่นะคะ
ครับ
จากที่มองเข้าไปด้านในรถพบว่าสวมเสื้อสีขาวซึ่งแสดงให้เห็นนะคะ ว่าน่าจะเป็นลูกศิษย์ของวัดค่ะ
ครับมีพระสงฆ์เดินทางเข้าไปที่วัดพระธรรมกายมากน้อยขนาดไหนครับ
ค่ะ
จากที่เฝ้าดูบริเวณด้านนอกนะคะก็พบว่ามีการเข้าออกอยู่เป็นระยะค่ะแต่ส่วนใหญ่แล้วค่ะจะอยู่บริเวณภายในวัด มากกว่าที่จะเดินเข้าไปในวัดนะคะ
ค่ะ
เรียกว่าช่วงนี้เข้มงวดมากขึ้นเป็นพิเศษใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะก็พบว่าจะมีการ ให้พระนะคะมานั่งบริเวณด้านหน้าประตูซึ่งทางวัดก็ได้มีการบอกนะคะว่านำมาสวดมนต์นะคะแล้วก็จะมีเสียงสวดมนต์ดังไปทั่วบริเวณของประตู5แล้วก็ประตู6อะค่ะแต่ว่า
ครับ
ยังไม่มีใครทราบเหมือนกันนะคะว่าการสวดมนต์ในครั้งนี้เนี่ยจะสิ้นสุดไปจนถึงวันไหนอะค่ะ
ค่ะเอาละค่ะขอบคุณมากนะคะคุณวรารัตนะ
ครับฮะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
แปลว่าคลิปที่หลุดออกมาวันนั้นเนี่ยไม่ได้ผลนะคุณรัฐวุฒิ
อ่า
เพราะว่าคลิปวันนั้นตำหนิการทำงานของตำรวจทางหลวงใช่ไหมคะตามในคลิปที่พูดนะว่าปล่อยเข้ามาได้ยังไง
ครับ อ่า ไม่รู้ยังไม่รู้จริงหรือว่าปลอมหรือว่าอะไรยังไงแหละแต่ว่าก็ยังมีรถ ที่เป็นรถตู้มีรถอะไรต่างๆที่เดินทางเข้าไปที่วัดพระธรรมกายได้ต่อเนื่อง
ยังมีการให้คนเข้าไปข้างในได้
อ่า
แปลว่าคลิปนั้นอาจจะไม่ใช่เสียงพลตำรวจเอกศิวราก็ได้เพราะว่าถ้าใช่แล้วคงจะต้องมีการปฏิบัติที่มันเป็นขั้นตอนมากกว่านี้นะคะ
ครับ ที่สำคัญก็คือตามประตูต่างๆตอนนี้เข้มงวดมากยิ่งขึ้นประตู4เนี่ยเมื่อวานมีประเด็นที่ว่าจะมีผู้สื่อข่าวพยายามที่จะไปดูสถานการณ์ภายในพยายามเอากล้องเข้าไปถ่ายว่าข้างในเบื้องหลังประตูเนี่ยมันมีอะไรอยู่ปรากฏวันนี้ถ่ายไม่ได้แล้ว
ค่ะ ปิดเลย
ปิดช่องเรียบร้อยนะฮะ
แล้วข้างบนก็มีเป็นคนรักษาการที่ยืนคอยสอดส่องอยู่เป็นจุดสูงคมนะคะพูดง่ายๆก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะคะเพราะว่าถ้าตามรายงานข่าวสรุปเราก็ยังได้แค่รายงานข่าวนะที่บอกว่าศาลอนุมัติหมายค้น4วันเนี่ยนะคะ
ครับ อ่า ครับ
ล่วงมาแล้ว3วัน
อ่า
ยังดูเชิงกันอยู่
พรุ่งนี้16อีก1 วันนะฮะ
ค่ะ ก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามดูแล้วกันนะคะ